สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Frangkey ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคในการตั้งค่ายังไงให้สเปรย์แบบโคตรนิ่งนะครับผม โดยวันนี้สำหรับสายนิ้วล้วนเท่านั้นนะครับใครที่เป็นสาย gyroscope หรือว่าเป็นสายลิ้นล้วนเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับทุกคนถ้าใครเป็นสาย gyro เนี่ยก็แนะนำไปดูคลิปก่อนหน้าที่ผมลงไว้นะครับผมคือจะชื่อคลิปว่าอะไรสักอย่างเนี่ยเกี่ยวกับสอนเทคนิคแล้วก็ gyroscope นะครับถามว่าเทคนิคนิ้วล้วนหรือว่า gyroscope เนี่ยอันไหนดีกว่ากันนะครับผมจริงๆดีทั้งคู่นะครับขึ้นอยู่กับความถนัดเลยว่าเราเล่นแบบไหนเนี่ยแล้วยิงแม่นนะครับในส่วนตัวผมเนี่ยผมสามารถยิงแม่นนะครับผม เท่ากันทั้งคู่ก็คือได้ทั้ง gyroscope แล้วก็นิ้วล้วนนะเพราะว่าผมต้องทำคลิปผมก็เลยต้องฝึกทั้งสองแบบนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่โหมดฝึกฝนก่อนละกันนะครับผม อันดับแรกเดี๋ยวจะให้ดูการตั้งค่าของผมก่อนละกันแล้วก็แนะนำว่าทำไมผมถึงตั้งค่าแบบนี้เนาะ โอเคไปที่ตั้งค่านะครับผมก็คือความไวนั่นเองความไวพื้นฐานเนี่ยผมตั้ง100ไม่เล็งปืน100 red dot 100 2คูณ3 100คูณ4 200คูณ6 200คูณ8 90คูณ15 80นะครับผมโอเคเหตุผลที่ผมตั้งไม่เล็งปืนจุดแดง คูณ2คูณ3เนี่ยไว้ที่100เพราะว่าตอนที่ผมสเปรย์เนี่ยและผมลากลงครับผมเวลาสเปรย์เนี่ยมันต้องเอานิ้วลากลงถูกต้องปะ ก็ลากลงลากลงแล้วลากลงจนหมดแม็ก นิ้วก็ยังไม่เลยจอผมก็เลยตั้งไว้ที่100ส่วนคูณ4กับคูณ2คูณ6เนี่ยที่ผมตั้งไว้200เพราะว่าเวลาผมสเปรย์จนหมดแม็กเนี่ย คือยังไม่ทันหมดแม็กเลยนะ คือผมลากนิ้วลงอะครับผมเลยจอแล้ว มันก็คือไม่สามารถตั้งไว้ที่100ได้นะครับมันก็เลยต้องเพิ่มขึ้นมาเป็น200แล้วยิ่งเวลายิงไกลๆเนี่ยแรงดีดมันเยอะมากครับผม มันไม่สามารถดึงปืนกลับมาได้ทัน ยิ่ง ถ้าเกิดว่าไกล แรงดีดเยอะอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าดึงปืนไม่ทันเนี่ยครับผม เราก็ต้องเพิ่มความไวนะครับผมคิดว่า200เนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะสมที่สุดแล้วส่วนในด้านของคูณ8แล้วก็คูณ15เหตุผลที่ตั้ง90แล้วก็80เนี่ยเพราะว่า2 scope เนี้ยมันไม่ใช่ scope ของปืนกลครับมันเป็น scope ของ snipe เพราะฉะนั้น scope ของ snipe เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องสเปรย์ง่ายแต่สิ่งที่สำคัญของ scope snipe เนี่ยก็คือ ความแม่นนะผมยิ่งเราปรับความไวไว้ช้าเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งมีความแม่นยำสูงแต่ถ้าเกิดช้ามากเกินไปเนี่ยถ้าเกิดว่าศัตรูวิ่งอยู่นะครับเราจะลากเป้าตามศัตรูไม่ทันเนาะหลักๆการตั้งค่าของผมก็ประมาณนี้แต่ว่าบอกไว้ก่อนเลยว่า ไม่แนะนำให้ตั้งค่าตามแบบผม แนะนำว่าทุกคนควรจะมีความไวเป็นของตัวเองเพื่ออีกหน่อยเนี่ยจะได้ต่อยอดกับเกมอื่นๆได้ถูกต้องไหมครับผมเพราะว่าคงไม่มีใครเล่นเกมนี้โอ้โหอีก10ปี20ปีหรอกมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว คือหลักการเนี่ยสามารถไปต่อยอดกับเกมอื่นๆได้นะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้ว ค่าความไวของเกมนี้ยังไม่ละเอียดมากพอจริงๆมันควรจะมีค่าความไวตอนที่ ก่อนยิงแล้วก็ ตอนที่ระหว่างกดยิงด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่ามีอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะซับซ้อนแล้วก็จะช่วยให้เล่นง่ายขึ้นไปอีกนะแต่ว่าเกมนี้มีเท่านี้ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ได้อยู่แล้วก็ใช้เท่าที่เกมมีแล้วกันโอเคเดี๋ยวผมจะไปทดสอบให้ดูแล้วกันนะครับ ก็เราจะใช้ปืนยอดนิยมนั่นก็คือ M4 เดี๋ยวขอเก็บกระเป๋าก่อนจะได้เก็บกระสุนได้เยอะๆของแต่งก็เป็นของแต่งสี ทองนะครับผม เพื่อนๆเรียกว่ากรอบทองหรือว่ากรอบเหลืองกันนะ ของผมก็แล้วแต่อารมณ์นะแล้วแต่คนเล่นด้วยบางคนเขาก็เรียกกรอบทองผมก็เรียกกรอบทองตาม กรอบเหลืองก็โอเคกรอบเหลืองตามก็ได้โอเคสโคปเก็บคูณ3อ้าวคูณ3ไปไหนเอ่ย คูณ3คูณ2แล้วก็ red dot นะครับผม เดี๋ยวเก็บให้เต็มเลย จะได้ทดสอบกันแบบยิงยาว โห กระเป๋าสีนี่แม่งจุใจจริงๆเลยนะ พันนัดบอนนี่ นะ ก็แนะนำนะครับผมการจะสเปรย์ให้ง่ายของแต่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆพูดได้เลยว่ามากๆนะครับผม โอเคก็อันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ Red Dot กันก่อนนะครับ จัดไป 45 นัดนะ อันนี้คือความไวที่ผมถนัด 100ของแต่งเต็มไงมันก็นิ่งอยู่แล้วผมไม่ได้มีปัญหาอะไรง่ายๆ อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ปรับที่100ล่ะ เป็นความไวที่สัก20อ่ะสมมติ20จะได้เห็นภาพชัดๆเลย อ่ะ10เลยก็ได้อ่ะจะได้เห็นภาพชัดๆเลย อ่ะแล้วก็ยิงนะครับผมเห็นไหมเลื่อนอันนี้ขนาดแค่เลื่อนแค่นี้ผมยังช้าเลยแต่ว่ามันแม่นมากเห็นทุกคนไปเห็นปะถ้าเกิดว่าทุกคนจะเลื่อนไปที่จุดเหลืองเนี่ยก็คือสามารถกะระยะไว้ที่จุดเหลืองง่ายๆเลยแต่ว่ามันจะหันตามศัตรูไม่ทันแค่นั้นเองโอเคเดี๋ยวเราจะมาสเปรย์นะ ผมจะลากนิ้วลงนะครับ เห็นไหม ทุกคนเห็นจังหวะสุดท้ายที่ปืนดีดขึ้นไหมหมายความว่าไงรู้ไหม คือนิ้วผมอ่ะมันลากสุดจอแล้วครับมันไม่สามารถลากได้แล้ว อ่ะเอาใหม่นะ สุดจอแล้วครับ นิ้วผมเลยจอแล้วนี่แหละ เป็นคีย์สำคัญในการเล่นตั้งค่าสำหรับนิ้วล้วนนะครับเราต้องตั้งค่ายังไงก็แล้วแต่ ให้1แม็กเนี่ยเราสามารถสเปรย์ได้จนหมดโดยที่นิ้ว ไม่หลุดจอผมอันนี้คือคีย์หลักๆเลยอย่างของผมเนี่ยก็ประมาณ100นะครับผมคีย์ต่อมาก็คือว่าสมมุติว่าไม่หลุดจอแล้ว เราก็ต้องมาดูว่าเราสามารถลากเป้าตามศัตรูทันไหมถ้าเกิดว่าช้าไปเนี่ยมันก็จะลากไม่ทันนะครับผม อ่ะสมมุติว่าอันเนี้ยมันอาจจะทดสอบในแมปนี้ไม่ได้นะอันนี้ต้องอยู่กับเจอหน้างานเฮ้ยลากเป้าตามศัตรูไม่ทันเลยโอเคก็อย่างนั้นก็เพิ่มความไวไปอีก แต่ถ้าเกิดว่าไวมากไปล่ะ เกิดปัญหาอะไร ระยะใกล้จะไม่ค่อยเห็นผลนะครับ เนี่ยเวลาคุม เอ้ย เรากดนิดเดียว เป้ามันแบบ มันเลยแล้วอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยมันฝึกฝนกันได้นะครับผม ก็คือไวมากไปเนี่ย มันก็ดีกว่าที่ไวน้อยไปแล้วคุมสเปรย์ไม่ได้นะครับผม อันนี้ก็ฝากไว้ละกัน แนะนำว่าก็เล่นไวๆก็ดี แต่ถ้าเกิดไวมากไปเนี่ย มันก็จะคุมปืนยากนะครับ ยิ่งระยะไกลเนี่ย ยิ่งเห็นผลชัดเลย เพราะว่ามันขยับนิดเดียวเห็นดูนะ เห็นขยับ อย่างอันเนี้ย จะขยับแบบว่านิดเดียวเนี่ย อยากเอาเป้าไปวางไว้ที่กลางจุดเนี่ย เห็นไหม มันยากอ่ะ มันไม่ละเอียดอะครับผม แค่นิดเดียวมันก็ไปแล้วเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมถ้าขยับนิดเดียวมันก็ไปแล้ว อันนี้ก็คือข้อเสียนะครับของการที่เราความไวที่ไวเกิน เพราะฉะนั้นก็ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเรายิงไกลไม่แม่นแล้ว ก็ปรับลดลง แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าเวลาเราสเปรย์เนี่ย เรา คุมไม่ได้แล้ว คือนิ้วเลยจอแล้วอย่างเงี้ยก็ปรับเพิ่มครับผม ต้องหาจุดที่สมดุลนะครับ เพราะว่าความถนัดของแต่ละคนหรือว่าขนาดหน้าจอของแต่ละคนเนี่ย มันไม่เท่ากัน คือถ้าเกิดว่ามีปัญหาด้านการปรับจริงก็คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไหนเนี่ยผมตอบได้ผมก็จะมาช่วยตอบให้ละกันเนาะ อย่างผมก็ที่100ครับผม คูณ4คูณ6ก็เหมือนกันอะไปที่คูณ6เลยละกันเนาะอะคูณ2ก็ได้อะเหมือนกัน ถ้าเกิดว่า ช้าเกินไป ช้าเกินไป เนี่ยหลุดหน้าจอแล้วครับผม นิ้วผมหลุดหน้าจอแล้ว ก็ต้องเพิ่มครับผม เพิ่มจนกว่าความไวที่ไม่หลุด หน้าจอก็ของผมก็ประมาณ100แต่จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าเล่น M4 อ่ะ ความเร็ว ที่ประมาณ60เนี่ยก็ไม่หลุดแล้ว แต่ทำไมต้องตั้งไว้100ล่ะ อย่าลืมนะครับว่าเกมนี้ไม่ได้มีแค่ M4 ครับผม มันมีปืนที่ดีดมากกว่านั้นเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามเลือกปืน เลือกความไวให้มันครอบคลุมกับหลายๆปืนนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกทริคนึงนะ เลือกความไวให้ครอบคลุมกับหลายๆปืน เพราะว่าไม่ โอ้โห ถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นมา มันไม่ใช่ M4 ของแต่งครบอย่างเงี้ย ความไวหรือความดีดยังไงมันต้องมากกว่านี้แน่นอนนะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการเผื่อไว้นะ ก็ประมาณ100เนี่ยสำหรับผมก็คือกำลังดี สำหรับคนอื่นก็ค่อยไปปรับแก้ปรับลดกัน อาจจะเริ่มต้นที่100แล้วลองไปเล่น เอ้ย ปืนนี้เรายังคุมไม่ได้เลยในระยะนี้ เราก็อาจจะเพิ่มความไว คุมไม่ได้หมายถึงว่านิ้วเลยจอแล้วนะครับผม ต่อมาก็มาดูกันที่คูณ6แล้วกัน ข้ามไปเลยเนาะ คูณ6หาย เมื่อกี้น่าจะ drop ไปแล้วก็ หายไปเลย เดี๋ยวเราจะไปเก็บก่อนละกัน จะสเปรย์ดูคูณ6เนี่ยเป็นอะไรที่ชัดสุดๆละ ในระยะไกลๆเนาะ เอาสักระยะนี้ ระยะนี้ก็ได้อะ เพราะว่าถ้าเกิดระยะนี้มันต้องเผื่อระยะสูงแล้ว กระสุนมันจะเริ่มย้อยแล้วครับผม อันนี้ความไวปกติที่ผมใช้คือ200 แล้วถ้าเกิดว่าความไวต่ำๆล่ะ สักประมาณ60อ่ะ50เห็นไหมแค่เลื่อนเนี่ยมันก็แบบหันตามศัตรูไม่ทันแล้วแต่ข้อดีคือถ้าเกิดว่าเราอยากจะ ใช้ความแม่นยำเนี่ยเห็นไหมเลื่อนไปจุดเหลืองเนี่ยมันง่ายมากเห็นปะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นความไวสูงเนี่ยเลื่อนนิดเดียวอ้าวเลยจุดเหลืองอ้าวเลยอีกแล้วเลยอีกแล้วเนี่ย ความไวต่ำมันก็จะแม่นตรงนี้นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวรอ ปอดแดงอีกไม่เป็นไร ลองดูนะครับอันนี้คือความไวต่ำนะ เลยแล้วครับ หมดหน้าจอแล้ว นี่ผมไม่สามารถลากต่อได้แล้วเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าคูณ6เวลาผมเล่นทีอะคือผมยิงแบบยิงไกลนะก็ประมาณยิงแบบแถวๆตรงนี้หรือไม่ตรงก็ตรงนี้เลยอะ เนี่ยมันก็ต้องแบบว่าเน้นใช้ความไวนิดนึง เห็นไหม แต่ถ้าเกิดว่าคนใช้คูณ6ไม่ได้ยิงไกลมากก็อาจจะ100ก็น่าจะอยู่แล้วนะครับผมค่อยๆปรับไปอ่ะลองดู100บ้าง100ระยะนี้ก็ อยู่ไม่อยู่เห็นไหมนัดท้ายเลยครับผม นัดท้ายเลยนะ เอาใหม่ นัดท้ายเลยเห็นไหมครับสุดจอแล้วเพราะฉะนั้นก็ เพิ่มความไวไปเรื่อยๆครับผมให้รู้สึกว่าสเปรย์หมดแม็กเราไม่เลยนะแต่ว่าคูณ6 200แล้วกำลังดีนี่ขนาดปรับไว้100นะ M4 ของแต่งครบยังเลยแล้วถ้าเกิดปืนอื่นอ่ะยังไงมันก็เลยแน่นอนครับเพราะว่าเป็นปืน M4 เนี่ยเป็นปืนที่ดีดโคตรน้อยอยู่แล้วนะ ก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่มาฝากในการปรับหาค่าความไวที่เหมาะสมสำหรับตัวเองนะครับผมสรุปกันอีกครั้งก็คือว่าการเลือกค่าความไวเนี่ยลองครับผมลองแล้วก็ดูว่าเราสเปรย์แล้วเนี่ยในระยะไกลๆเนี่ย เราลากนิ้วอะเลยหน้าจอไหมอันนี้คืออย่างที่1 2ก็มาดูว่าเราหันตามตัวศัตรูทันไหม ใช่ไหมถ้าเกิดว่าหันทัน ก็โอเค1คือสเปรย์ไม่ให้หลุดหน้าจอ2ก็คือหันทันไหมถ้าหันทันก็โอเคจริงๆ2อย่างนี้มันมาควบคู่กันอยู่แล้วสิ่งที่มาตรงข้ามก็คือความแม่นไหมถ้าเกิดว่าเราจะเอาลากเป้าเนี่ยไปที่จุดสีเหลืองเนี่ยมันลากยากยากไหมอะไรเงี้ยเห็นไหมเนี่ยมันจะถ้าเกิดไวมากมันจะเริ่มลากยากแล้วมันจะเลยแล้ว คือความแม่นยำมันก็จะลดลงนะครับผมก็คืออย่าให้มัน เร็วเกินไปหรือว่าช้าเกินไปนะแล้วถ้าเกิดเร็วเกินไปอย่างหนึ่งนอกจากจะลากเข้าเป้าเนี่ยมันแม่นยำต่ำแล้วมันจะลากยากกว่าที่ความไวต่ำนะครับผม อีกอันนึงก็คือบางทีการสเปรย์อย่างเงี้ย ระยะแบบ ไม่ไกลมากอย่างเงี้ย ขยับนิดเดียวอย่างเงี้ย เราไม่ใช่ไม่ไกลนะระยะไกลๆอย่างเงี้ยขยับนิดเดียวมันอาจจะแบบ ทะลุจุดที่เราแบบต้องการสมมติว่าเราต้องการแบบจุดเหลืองเงี้ยปืนดีดปุ๊บเรากดลงใช่ไหมบางทีเรากดนิดเดียวมันอาจจะเลยได้อะเนี่ยอาจจะเลยมันไม่เป็นเป้าเหลืองก็ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้ละกันเป็นการหาความไวที่เหมาะสมกับตัวเองก็คือต้องลองปรับให้อยู่ในเงื่อนไขที่ผมบอกนะครับผมก็ประมาณนี้นะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ละกันใครที่ชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าอยากให้สอนเรื่องอะไรก็ คอมเมนต์ไว้แล้วกันเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย